อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน มัทธิวบทที่สี่ข้อที่เจ็ด เพราะมารเชื่อว่ามนุษย์ล่อลวงง่าย จึงใช้ความต้องการมีคนมาเคารพเชื่อถือศรัทธาในตัวเอง แล้วมารก็นำพระเยซูไปบนยอดหลังคาพระวิหาร แล้วทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงกระโดดลงไป เพราะพระคัมภีร์เขียนว่า พระเจ้ารับสั่งเรื่องท่านต่อทูตสวรรค์ให้คอยประคองชูท่าน ไม่ให้เท้ากระทบหิน พระเยซูตรัสตอบว่า พระคัมภีร์เขียนว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่าน เมื่อมารอ้างพระคัมภีร์ให้หลงเชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าจะไม่มีสิ่งใดทำอันตรายได้ จะได้ยึดติดหลงผิดต่อสัญญาของพระเจ้า แต่พระเยซูยึดมั่นเชื่อมั่นในพระเจ้าจึงใช้พระคัมภีร์สู้กับมาร ดีกว่าใช้ความคิดของตนที่อาจหลงผิดได้ ทรงเป็นตัวอย่างในการติดตามทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า